สาธุสาธุสาธุนะครับ16ชั้นฟ้า15ชั้นดินนะครับนะเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับที่มีตัวตนก็ดีไม่มีตัวตนก็ดีพี่สั่งเทวดานะครับนะยายเย็นน้องอุ้มนะครับและที่เอ่ยนามก็ดีนะครับไม่เอ่ยนามก็ดีนะครับรวงทำพี่สาวนะครับนะวันนี้นะครับนะขอเชิญเบิกทรัพย์เบิกโชคนะครับให้กับองค์ปู่มนุษย์สามนุโทนะครับโยนะครับให้ดลจิตดลใจให้พระเจ้านะครับนะนำสมาชิกนะครับแฟนเพจนะครับมีโชคมีลาภนะครับของวันที่1 กุมภาพันธ์ 2569 นี้นะครับนะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดโชคนะครับเบิกทรัพย์ให้กับข้าพเจ้าเบิกทรัพย์ให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิดนะครับวันที่1นะครับให้ปังๆเฮงๆเลยนะสาธุสาธุ ทุกคน ต่อไปจะจุดธูป9 ดอก ทุกคนครับนะครับเดี๋ยวเรามาขอคู่กันนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุนะครับกายวาจาสังวันทามนุสสามนุโทนาครับยุงโมวิสิเทวาภูเชมิทุติยัมปิกายวิสังวันทามนุสสามนุโท ทุติยัมปิกายวิจตังวันทามนุสสามนุโทนาครับยุกงวิสิเทวาภูเชมิตติยัมปิกายวิสังวันทามนุสสามนุโท วิสิทธิเทวาภูเชมิเมตตาจัมหาราโพปิโยนาคาคัมริตังนะองค์ปู่นะครับมนุสสามนุโทนะครับเมื่อวานนี้เราจัดพิธีบวงสรวงไปแล้วนะครับถวายให้ปู่ไปแล้วนะครับนะปู่ให้โชคให้ลาภครั้งที่แล้วนะครับ972นะครับนะ3ที่นั่ง2ที่นั่งเลยนะครับหลายคนนะครับได้หมดหนี้หมดสินเลยนะงวดนี้นะปู่นะปู่จุดธูปนะครับให้เลขอะไรนะครับอย่างที่บอกนะปู่นะถ้าปู่ประทานโชคให้งวดนี้อีก ถ้าปู่อยู่อยากดูลิเก ผมจะหามาให้ นะครับ3ตัวตรงก็แต่ต้อง3ตัวตรงเท่านั้นนะปู่นะให้สมาชิกคนที่ติดตามได้โชคได้ลาภนะครับนะถ้าวันที่1 กุมภานี้นะครับถ้าปู่อยากดูลิเกนะครับให้มา3ตัวตรงนะครับนะด้วยเทินสาธุสาธุสาธุ นะครับเมื่อวานนี้จับปิงปองไปแล้วเมื่อวานนี้จับปิงปองไปแล้วทุกคนครับผมก็จะจับครั้งเดียวนะ
ต่อไปเป็นไฮไลท์นะครับ ทางอาจารย์จะขอทรัพย์ เบิกทรัพย์ เบิกโชคเบิกลาภขอทรัพย์จากเจ้าปู่นะครับให้ช่วยประทานทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภให้ ทุกท่านพึง ตั้งใจให้ดีนะครับ
สาธุสาธุปู่นะครับวันนี้บวงสรวงให้
ถ่ายติดไปก็ได้
นะครับ ก็ปู่ก็ให้โชคให้ลาภมา
แบตหมดหน่อย
งวดนี้ก็ขอให้ปู่นะครับเมตตาลูกนะ ขอให้มา3ตัวตรงๆนะครับ ปู่นะสาธุสาธุสาธุนะครับ วันที่1 กุมภาพันธ์นี้นะปู่ดลจิตดลใจเลยนะครับ เลขออกอะไรขอให้ปู่ นะครับมาให้เลยนะ3ตัวตรงนะปู่นะ สาธุสาธุนะ ให้ลูกหลานได้รวยนะปู่นะ งวดที่แล้วเรา3ตัวตรงนะ โอ้ทุกคน3ครับ3นะครับงวดนี้3นะครับ ตรงกับเลขเด่นด้วยนะทุกคน ปู่นะดลจิตดลใจเด้อนะครับ ให้ได้โชคได้ลาภกันทั่วหน้าทั่วตานะครับ ให้แฟนเพจถูกหวยนะครับมีโชคมีลาภกันนะ อุ้ย 37นะปู่นะนะครับ ให้โชคให้ลาภ เฮ้ยตรงกับศาลเจ้าพ่อเสือเลยปะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ ตรง
ดลจิตดลใจนะปู่นะวันนี้ นะครับ ลูกได้ทำการบวงสรวงแล้วนะครับ ให้เจ้าปู่เจ้าย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับวันนี้ลูกจะมาขอโชคขอลาภ นะครับ ให้ลูกหยิบปิงปองวันที่1 กุมภาพันธ์ให้มา3ตัวตรงนะ อะไรปะ
9
อุ้ย <laughs> คือตรงกับเลขทูปศาลเจ้าพ่อเสือเลยอ่ะ
ใช่
โอ้ยทุกคนผมขนลุกว่ะ นะครับ เลขปิงปองทุกคนครับ ผมขนลุกมากเลยอ่ะ ผมขนลุกมากเลย เลขปิงปองอันนี้ทุกคนครับ ตรงกับเลขธูปศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ นะงวดนี้ก็เป็น379 376นะครับ363979นะครับ ทุกคนวันนี้บวงสรวงปู่นะครับงวดที่แล้วปู่ให้โชคให้ลาภเรา 3ตัวตรง
ใช่ อ่า ทำอะไรครับเห็นไหมครับ
นะครับ นะ279วันนี้ให้ทุกคนนะครับ ได้โชคได้ลาภให้ถูกหวยให้ร่ำรวยให้หมดหนี้ใครกดแชร์1แชร์ขอให้มีโชค1ล้านแชร์2แชร์ขอให้มีโชค2ล้านแชร์3แชร์ขอให้วันที่1 กุมภาพันธ์นี้ปลดหนี้กันทุกคนครับ นะครับ ทุกคนครับ เลข CMC
ปลายประทัด
ปลายประทัด
ไปประทัดอุ้ย
ตรงกันเลย
ตรงกันเลยอ่ะ <laughs> จริงๆเนี่ย ตรงกันเลยทุกคนเลขไปประทัด โอ้ my god ทุกคนอ่ะปู่นะ3ตัวอีกสักงวดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเอา ลิเกมาให้เลยนะ ครับอ่ะปู่ นะครับเลขปลายประทัดทุกคนครับเลขปลายประทัดเหมือนกันเลยเห็นไหม3396เนี่ยดูดิแล้ว879เนี่ยตรงกับเลขวันนี้เขามาเลยนะ เขามาเอาปู่ทุกคนครับ เลขของเขาเลยนะ
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถนะครับเนี่ยเราเลขเหมือนกันหมดเลยทุกคนครับ
ทะเบียนรถเคน
นะอ่ะทุกคนอย่าลืมซื้อนะบวงสรวงบริษัท789อย่าลืมซื้อ789ติดไว้ก็แล้วกัน นะครับใครเห็นคลิปนี้ขอให้รวยใครเห็นคลิปนี้ขอให้ถูกหวยใครเห็นคลิปนี้ขอให้หมดหนี้ครับ อันนี้เลขธูป เลขธูปก็คือ 623 กับ 907 เมื่อกี้ผมให้ดูไปแล้วนะครับ ก็คือ 62 90 07 37 อย่างนี้ก็ได้ทุกคน ครั้งที่แล้วมันออก 37 อะไรนะ มันออก 972 นะครับ แต่เลขปิงปองอันเนี้ย เลขปิงปองเนี่ย 379 นะ ใช่ไหมทุกคน ทุกคนเลขปิงปอง 379 ใช่ไหมนะครับ เลขปิงปองที่ผมจับเมื่อวานนะแอดมินใส่ผิดนะครับ เลขปิงปองที่ผมจับเมื่อวานคือ 379 นะครับ 379 นะครับ อันนี้เลขธูปกับเลขปิงปองนะครับ แต่อันเนี้ย 62 มันอั้นจากอันเลขอะไรวะทุกคน ผมอยากจะรู้จังเลยเนี่ย แล้วก็เลขธูปนี่มีแต่เลขอั้นนะ เห็นไหมเนี่ยเขาได้กันหมดแล้วนะครับ 37 39 63 ด้วยนะทุกคนครับ 36 39 63 73 นะ หรือว่า 79 ด้วย เนี่ย ปลายประทัด ดูดิ เนี่ย 36 38 38 37 69 79 เนี่ย ทุกคนครับ ปลายประทัดนะครับ เนี่ย